เพราะฉะนั้นของผู้รับเหมานี่ก็คือตรงไปตรงมาคือแบบยังไงก็ทำอย่างนั้น
ค่ะ
หมายถึงแบบ Official นะ
ค่ะ
ส่วนแบบที่ไปแก้แล้วไม่มีผู้ออกแบบลงนามเนี่ย
เซ็นค่ะ
ไม่ควรจะทำ
กลับมาที่ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณดร.วรศักดิ์นะคะกับประเด็นที่อาจารย์ออกมาทำคลิป 8 วินาทีวิกฤตกลไกการถล่มตึก 30 ชั้นจนราบเป็นขนมชั้นซึ่งอาจารย์ได้พูดไว้ในคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าเป็นการวิบัติที่น่าเศร้าใจที่สุดน่าเศร้าใจอย่างไรเดี๋ยวอยากให้อาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายเชิญเลยค่ะ
ได้ครับ ผมขออนุญาตให้ดูสไลด์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมมองเห็นครั้งแรกเนี่ยหลังจากที่เกิดแล้วเนี่ยนะผมนึกถึงเวลาเราจะทำลายตึกเนี่ยนะเราจะเอาดินระเบิดเนี่ยไปใส่ที่ขาก็คือ เสาชั้นล่างแล้วก็กำแพงชั้นล่างเนี่ยให้มันระเบิดพร้อมๆกัน เมื่อระเบิดพร้อมกันในเสี้ยววินาทีนั้นนะเสี้ยววินาทีนั้น
ค่ะ
อาคารก็เหมือนลอยอยู่ในอากาศนะแล้วมันก็ลงมาด้วยน้ำหนักตัวเองนะคิดง่ายๆเหมือนเรายกอาคารเนี่ยขึ้นมาสูงสัก 5-6 เมตรปล่อยมันลงมาด้วยน้ำหนักตัวเองเนี่ยมันคือพลังงานศักย์นะพลังงานมหาศาล เพราะฉะนั้นการจะเกิดกรณีนี้ได้เนี่ยนะมันต้องมีอะไรผิดปกติมากที่ทำให้ขาของมันเนี่ยนะลอยพร้อมๆกันเราก็เลยนึกถึงอาคารเวลาเราจะรื้ออาคารเนี่ยนะเราระเบิดที่ ขาอาคารชั้นล่างเนี่ยนะมันก็จะถล่มมาด้วยน้ำหนักตัวเอง มันลงมาโดยแรงโน้มถ่วงของโลกนะฮะ ซึ่งถ้า หลักของฟิสิกส์เนี่ย F เท่า ma เนี่ยนะมวลมหาศาลนะฮะแล้วก็ G ก็คือ ความเร่งของโลกปกติเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานมากมันถึงถล่มได้ขนาดนี้นะฮะปูนเปิลนี่มันระเบิดหมดนะครับเวลาลงมานะอันนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงกรณีของโรงแรมรอยัลพลาซ่าซึ่งก็ถล่มคล้ายๆกันนะฮะแต่รอยัลพลาซ่าเนี่ยมันแค่
ค่ะ
6 ชั้นเดิมเนี่ยสร้างประมาณ 2 ชั้นครึ่งแล้วก็ต่อเป็น 6 ชั้น เพราะฉะนั้น factor of safety คือส่วนปลอดภัยที่เคยเป็น2เนี่ยมันก็เหลือ1นะฮะอาคารนี้อยู่ได้ตั้ง 6 ปีนะฮะแล้วก็ยืนอยู่ด้วยการ factor safety 1 ก็คือมันปริ่มน้ำมากพอต้นหนึ่งมันอยู่นานแล้วมันล้าเนี่ยนะมันวิบัติ น้ำหนักก็ถ่ายไปต้นถัดไปถัดไปถัดไปเพราะฉะนั้นมันก็วิบัติในเสี้ยววินาทีใกล้ๆกันอาคารก็เหมือนลอยอยู่ในอากาศก็ลงมาการที่อาคารจะถล่มมาเป็นขนมเค้กเนี่ยมันมีอยู่2กรณีนะฮะกรณีแรกคือขาลอยแล้วมันก็ลงมาด้วยน้ำหนักตัวเองอันบนนะฮะ กรณีที่2เนี่ยมักจะเกิดจากชั้นบนเนี่ยนะฮะไอ้พื้นเนี่ยมันจะหลุดออกจาก shear core หรือออกจากเสาเนี่ยแล้วมันก็ถล่มมาทีละชั้นทีละชั้นเป็นลักษณะ progressive นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะ ลงมาเป็นโดมิโนจนถึงชั้นล่าง อันนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะแต่อันบนนี่มันจะเร็วมาก ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอันบนมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้ามาดูอาคารนี้โดยเฉพาะเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราเรียกว่าโครงสร้างเนี่ยมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะฮะก็คือ ส่วนที่เป็นเสานะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นกำแพงปล่องลิฟต์นะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นที่เป็นพื้น คอนกรีตอัดแรงเนี่ยนะครับนะก็ประกอบกันเป็นโครงสร้าง อาคารหลังนี้จริงๆแล้วโครงสร้างสร้างเสร็จไปแล้วเนี่ยประมาณปีหนึ่ง นะเมษา67นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่เหลืออยู่เนี่ยก็เป็นการประกอบอาคารที่เป็นส่วนนอกนะเป็นกระจกนะที่เรียกว่าฟาซาด นะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยก็เหมือนกับตอนที่ใช้งานในอนาคตเนี่ยนะฮะก็คือไม่ใช่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะฮะ
ค่ะ
คือสร้างเสร็จแล้วโครงสร้างทีนี้เนื่องจากว่าไอ้ส่วนที่เป็น กำแพงปล่องลิฟต์เนี่ย มันไปไว้อยู่ตรง ขอบของอาคารเนี่ยนะฮะ
อืม
ผลมันก็คืออาคารเนี่ยเวลามันแกว่งเนี่ยมันก็จะบิดไปด้วย นะฮะซึ่งการวางปล่องลิฟต์ไว้ริมอาคารก็ไม่ใช่ว่าผิดนะฮะมันมีอาคารเยอะที่วางแบบนี้แต่ว่าเมื่อวางแบบนี้แล้วผู้ออกแบบจะต้องรู้ว่ามันจะมีแรงบิดเกิดขึ้นนะฮะที่เสาก็กำแพงอาคารก็ต้องออกแบบให้มันรับได้ภาพล่างเนี่ยนะฮะเป็นอาคารที่สมมาตรแปลว่า ปล่องลิฟต์เนี่ยวางอยู่กลางพอดีแล้วก็ เขาเรียกว่าจุดหมุนกับศูนย์กลางของมวลเนี่ยมันอยู่ตรงกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันแกว่งมันก็แกว่งไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีการบิด แต่ด้านบนเนี่ยนะฮะเป็นอาคารซึ่ง ส่วนที่แข็งก็คือปล่องลิฟต์เนี่ยวางอยู่ริมอาคารเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันแกว่งไปเนี่ยนะฮะมันก็บิดไปด้วยนะเพราะส่วนที่มันอยู่ใกล้ใกล้กับปล่องลิฟต์เนี่ยมันเคลื่อนตัวได้ช้ากว่าเพราะมันฝืนมากกว่านะฮะมันก็เกิดการบิด
ค่ะ ค่ะ
พอมันบิดปั๊บเนี่ยองค์อาคารทุกอาคารที่อยู่ในแนวดิ่งก็ถูกบิดไปด้วยในองศาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราบิดอาคารนะฮะไอ้กำแพงก็จะถูกบิดไปแล้วเราไม่ได้บิดไปแค่ทางเดียวเราบิดไปกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคอนกรีตที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะแตกร้าวนะฮะเป็นลักษณะของตัว X เนี่ยนะครับแล้วมันก็จะ อาจจะถึงขนาดยุ่ยเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเรียกว่าขาของอาคารแล้วกันนะฮะก็คือปล่องลิฟต์แล้วก็เสาที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยคือขาอาคารเนี่ย มันขาดไปมันถูกแรงบิดเนี่ย
อื ม
ทำให้บิด
ขาด
ให้ขาดไปพร้อมๆกันในเสี้ยววินาทีนั้นนะฮะ
เออ ค่ะ
อาคารก็เหมือนลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็หล่นมาด้วยน้ำหนักตัวเองแล้วมันไม่มีเวลาที่จะเอียงนะฮะช่วงนั้นเนี่ยนะฮะมันถึง
อา อา
หล่นมาแบบแนวดิ่งได้เป็นคลิปที่เราแสดง
ถล่มทีเดียวเลยค่ะ
สามมุมนะฮะใน ผมซิงเวลาให้ตรงกันนะครับ อันนี้ก็
ค่ะ
คลิปนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เรามองเห็นชัดเจนก็คือ ปล่องลิฟต์กำแพงปล่องลิฟต์ที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะมันเริ่มขยับตัวก่อนด้านบนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การที่มันขยับตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันพังที่จุดนั้นนะฮะมันขยับตัวเพราะว่าขามันเนี่ยแทบจะรับไม่ไหวแล้วมาถึงขยับตัว
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ พอขามันพังไปแล้วเนี่ยนะฮะ ปล่องลิฟต์เนี่ยสังเกตว่ามันจะลงมาในลักษณะ พร้อมๆกันนะฮะคือมันไม่มีการกระแทกกัน นะเราเรียกว่า rigid body ก็คือมันตกมาด้วยน้ำหนักตัวเอง
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอเสาที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็ถูกบิดให้ขาดไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่ากำแพงปล่องลิฟต์เนี่ยจะวิบัติก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาถึงเสาทีหลัง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยอาคารก็จะถูกเหมือนกับยกอยู่ในอากาศแล้ว แล้วก็จะลงมาด้วยน้ำหนักตัวเอง
อืม
แล้วจะสังเกตว่าไอเสาสองต้นที่ขาดเนี่ยนะถ้าเรามองไปข้างหลังเนี่ยเราเห็นว่ากำแพงเนี่ยมันระเบิดอยู่ข้างหลังนะฮะถ้ามองดีๆซูมดีๆเนี่ย
อืม
ซึ่งเห็นชัดว่ากำแพงปล่องลิฟต์เนี่ยมันจะเกิดระเบิดก่อนด้วยเพราะว่าถูกแรงบิดมันทนแรงเฉือนไม่ไหว
ค่ะ
เสร็จแล้วน้ำหนักก็จะถ่ายมาด้านหน้านะฮะ
ค่ะ
เสาก็จะเป็นตัวที่ขาดสุดท้าย
ค่ะ
นะถ้าเราซูมเข้าไปที่เสาเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามันขาดลักษณะเป็นปากฉลามเนี่ยนะฮะก็
อืม
ในห้องทดลองเราก็มีการทดลองแบบบิดไปบิดมาเนี่ยนะฮะมันก็จะขาดลักษณะนี้ถ้าเราดูอาคารนี้นะฮะที่ผมแสดงสีเขียวนั่นคือปล่องลิฟต์ที่เหมือนกับเป็นสันหลังของร่างกายเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองนี่ก็เป็นขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ในหลักสากลทั่วไปเนี่ยเวลาเราทำ เราเรียกว่า นิติวิทยาศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
forensic เนี่ยนะฮะ เราจะมีขั้นตอนลักษณะนี้เนี่ยนะฮะก็คืออันแรกเนี่ยนะเราดูว่า ไอ สภาพของการพังสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เราจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะขนมชั้นนะฮะ
อืมค่ะ
ทีนี้การที่มันจะเป็นขนมชั้นได้เนี่ยนะฮะมันเกิดเพราะอะไรก็เพราะว่าขามันขาดไปหมด แล้วมันลงมาด้วยในแนวดิ่งนะฮะอันนี้ก็คือการดูว่ากลไกที่มันเกิดการวิบัติเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากรู้กลไกมันแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ไปหาสาเหตุมันได้นะว่าเราก็ต้องไปโฟกัสที่ตัวกำแพงปล่องลิฟต์เนี่ย
อืม ค่ะ
ว่าออกแบบดีหรือเปล่านะฮะแล้วก็
ค่ะ
ออกแบบดีการก่อสร้างทำตามแบบหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะแล้วคุณภาพของวัสดุเนี่ยเป็นไปตามสเปคหรือเปล่า
อืม ค่ะ
มันก็อันเนี้ยคณะกรรมการต้องไปสอบหาละคืออันนี้คือพาไปสู่คนผิดละตอนนี้รู้ว่าความผิดปกติมันเป็นยังไงนะฮะกลไกมันเป็นอย่างนี้มันก็ลามไปถึงกระบวนการ
อืม อืม ค่ะ ตรวจสอบ
ตรวจสอบแล้วก็การก่อสร้าง
ค่ะ
คือมันจะมีทั้ง ตั้งแต่เจ้าของงาน
อืม
เนี่ยเนื่องจากสตงเนี่ยเป็นผู้ไม่เชี่ยวชาญเป็นผู้ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมปกติก็ต้องไปใช้กรมโยธา
อืมค่ะ
นะฮะแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างไม่ใช้
ค่ะ
ก็ต้องไปใช้วิธีปกติ
ค่ะ
แต่วิธีปกติเนี่ยเนื่องจากตัวเองไม่มีความรู้เนี่ยปกติเขาจะต้องมีที่ปรึกษา
อืมค่ะ
โครงการ เขาเรียกว่า Project Management Consultant ซึ่งกรณีนี้ไม่มี
ค่ะ
เอาผู้คุมงานมาเป็นที่ปรึกษาด้วย
อืม โอ้ค่ะ
นะฮะ อันที่สองนะฮะ ปกติออกแบบแล้วเนี่ยนะฮะต้องมีคนตรวจสอบ เรียกว่า independent checker
อืมค่ะ
นะในกฎหมายต้องมีนะซึ่งตัวนี้ยังไม่ปรากฏนะครับ
โอ้ค่ะ
นะฮะถ้ามีมันก็มีการตรวจสอบว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะอันที่ 3 ก็คือผู้คุมงานเนี่ยผมว่ากระบวนการอาจจะมีการเข้าใจผิด ผู้คุมงานเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ควบคุมกำกับให้ผู้รับเหมาเนี่ย ก่อสร้างตามแบบ ใช้วัสดุได้มาตรฐาน
ค่ะ
ผู้ควบคุมงานไม่มีหน้าที่เปลี่ยนแบบ
อืม
ถึงเจ้าของจะให้เปลี่ยนแบบเขาก็ไม่มีอำนาจหน้าที่
ค่ะ
เพราะอำนาจอยู่ที่คนออกแบบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือถ้าผมออกแบบแล้วอยู่ๆใครไปแก้ ผมก็ไม่รับผิดชอบแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ แม้กระทั่งเจ้าของงานสั่งให้แก้
ก็ไม่ได้
ถ้าเราตรวจสอบแล้วมันไม่ผ่าน เราก็รับไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ เจ้าของอาจจะไล่ออกไปหาคนใหม่ก็ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ความรับผิดชอบของแต่ละปาร์ตี้มันมีอยู่
ค่ะ
ความรับผิดชอบของผู้รับเหมา ก็คือจะต้องทำตามแบบทุกอย่าง
อืม ค่ะ
นะฮะเปลี่ยน ยกเว้นแต่ผู้ออกแบบเซ็นรับรองว่าให้เปลี่ยนแล้วถึงจะทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะผู้ออกแบบถ้าเซ็นให้เปลี่ยนเนี่ยแปลว่าตัวเองเนี่ยตรวจสอบแล้วว่ามันปลอดภัย
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นของผู้รับเหมานี่ก็คือตรงไปตรงมาคือแบบยังไงก็ทำอย่างนั้น
ค่ะ
หมายถึงแบบ Official นะส่วนแบบที่ไปแก้แล้วไม่มีผู้ออกแบบลงนามเนี่ย
ค่ะ เซ็นค่ะ
ไม่ควรจะทำนะฮะเพราะฉะนั้นผู้คุมงานต้องกำกับนะในกรณีนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยใครรับผิดชอบอะไรเนี่ยผมว่าชัดเจน